ยังมีผู้บริโภคการามโดยไม่จมกลามภิกษุทั้งหลายกามคุณเหล่านี้มีห้าอย่างห้าอย่างเป็นอย่างไรเล่าห้าอย่างคือรูปที่เห็นด้วยตาเสียงที่ฟังด้วยหูกลิ่นที่ดมด้วยจมูกรสที่ลิ้มด้วยลิ้นและโผ o t พะที่สัมผัสด้วยผิวกายอันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาะน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำนัดภิกษุทั้งหลายกามคุณมีห้าอย่างเหล่านี้แลภิกษุทั้งหลายชนเหล่าใดจะเป็นสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามติดอกติดใจสยบอยู่เมาหมกอยู่ในกามคุณห้าอย่างเหล่านี้แล้วไม่มองเห็นส่วนที่เป็นโทษไม่เป็นผู้รู้แจ่มแจ้งในอุบายเป็นเครื่องออกไปจากทุกข์ทำการบริโภคกามคุณทั้งห้านั้นอยู่ชนเหล่านั้น อันคนทั้งหลายพึงเข้าใจเถิดว่าเป็นผู้ถึงความพินาศย่อยยับแล้วแต่มารผู้มีบาปต้องการจะทำตามอำเภอใจอย่างใดดังนี้ภิกษุทั้งหลายเปรียบได้ดังเนื้อปลาท,ที่ติดบ่วงนอนจมอยู่ในกองบ่วงในลักษณะที่ใครๆพึงเข้าใจได้ว่ามันจะถึงซึ่งความพินาศย่อยยับเป็นไปตามความประสมของพรานทุกประการเมื่อพรานมาถึงเข้ามันจะหนีไปไหนไม่พ้นเลยดังนี้ ชั้นใดก็ชั้นนั้นภิกษุทั้งหลายส่วนชนเหล่าใดจะเป็นสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามไม่ติดใจไม่สยบอยู่ไม่เมาหมกอยู่ในกามาคุณห้าเหล่านี้แล้วมองเห็นส่วนที่เป็นโทษอยู่เป็นผู้รู้แจ่มแจ้งในอุบายเป็นเครื่องออกไปจากทุกขบริโภคการมาคุณทั้งห้านั้นอยู่ชนเหล่านั้นอันคนทั้งหลายพึงเข้าใจได้อย่างนี้ว่าเป็นผู้ไม่ถึงความพินาศย่อยยับ ไปตามความประสงค์ของมารผู้มีบาปแต่อย่างใดดังนี้ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนเนื้อป่าตัวที่ไม่ติดบ่วงแม้นอนจมอยู่บนกองบ่วงมันก็เป็นสัตว์ที่ใครๆพึงเข้าใจได้ว่าเป็นสัตว์ที่ไม่ถึงความพินาศย่อยยับไปตามความประสงค์ของพรานแต่อย่างใดเมื่อพรานมาถึงเข้ามันจะหลีกหนีไปได้ตามที่ต้องการดังนี้ฉันใดก็ฉันนั้นภิกษุทั้งหลายอีกอย่างหนึ่ง เปรียบเหมือนเนื้อป่าเที่ยวไปในป่ากว้างเดินอยู่ก็สง่างามยืนอยู่ก็สง่างามหมอบอยู่ก็สง่างามนอนอยู่ก็สง่างามเพราะเหตุไรเล่าภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุว่าเนื้อป่านั้นยังไม่มาสู่ครองแห่งจักสุของพรานข้อนี้ฉันใดภิกษุทั้งหลายภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันสงัดแล้วจากกามและอุศลธรรมทั้งหลาย เข้าถึงซึ่งปฐมฌานอันมีวิตกวิจาร์ณมีปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ภิกษุทั้งหลายภิกษุนี้เรากล่าวว่าได้ทำมาให้เป็นผู้ตาบอดไม่มีร่องรอยกําจัดเสร็จแล้วซึ่งจักสุแห่งมานไปแล้วสู่ที่ที่มานผู้มีบาปมองไม่เห็นต่อไปนี้ได้ตรัสถึงการบรรลุทุติยฌานตติยฌานจตุทชานอากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะโดยในเดียวกันกับการบรรลุปธมชาญเป็นลำดับไปจนกระทั่งถึงสัญญาเวทยิทนิโรธโดยข้อความสืบต่อไปว่าภิกษุทั้งหลายยิ่งไปกว่านั้นอีกภิกษุก้าวล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะโดยประการทั้งปวงเข้าถึงซึ่งสัญญาเวทยิทนิโรธแล้วแลอยู่อันหนึ่ง เพราะเห็นแล้วด้วยปัญญาอาสวะทั้งหลายของเธอก็สิ้นไปรอบภิกษุทั้งหลายภิกษุนี้เรากล่าวว่าได้ทำมานให้เป็นผู้ตาบอดไม่มีร่องรอยกำจัดเสร็จแล้วซึ่งจักสุแห่งมานไปแล้วสู่ที่ซึ่งมานผู้มีบาปมองไม่เห็นได้ข้ามแล้วซึ่งตันหาในโลกภิกษุนั้นยืนอยู่ก็สง่างามเดินอยู่ก็สง่างามนั่งอยู่ก็สง่างามนอนอยู่ก็สง่างาม เพราะเหตุไรเล่าภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุว่าภิกษุนั้นไม่ได้มาสู่ครองแห่งอำนาจของมารผู้มีบาปดังนี้แหล